ไหว้พระขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เรายึดเหนี่ยวจิตใจ กำลังที่จะ บูรณะและก็เข้าสู่กระบวนทัศน์
เครื่องประดับซึ่งใช้แผ่นสิริคน ซึ่งใช้ตัวที่สิริลง แต่พูดถึงมันจะ ต้องเอาเส้นออกมา
สั่งโค้งสั่งเบ่งเขาไม่น่า เนี่ย เอาตังค์เสียนไปนะ ไปเลย
อะไร
จองครับให้กับกีตาร์ พอไหมพอมาเลย
ไม่ต้องเอาลวดมามัดนะ
อะไรเต้มาขออะไรตั้งนะ จับเบ้าดิจับเบ้าก่อนนะ
แค่เดียว
เม็ด เอกแต่ก่อนมา
เฮ้ยถ้าเบื่อ แปะแปะล่าง
วันนี้ไม่มีเลย
ส่วนส่วนที่ขัดก็จะขัดตกแต่ง ส่วนที่หล่อก็จะหล่อ หนึ่งร้อยแปดสิบหกองค์
เนื่องในโอกาสอะไรครับท่านเนื่องในโอกาสอะไร
ที่จะสร้าง เพื่อที่จะได้ประดิษฐานรอบอุโบสถครับห้ามสมุทรครับ ความสูงขององค์พระหนึ่งเมตร ขอเจริญพรขณะนี้ทางวัดกำลังจัดสร้างพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรจำนวนหนึ่งร้อยแปดสิบหกองค์เพื่อประดิษฐานรอบ อุโบสถของวัดแช่มอุทิศ ซึ่งการดำเนินการหล่อ องค์พระนี่ด้วย สามเณรวัดแช่มอุทิศ ขณะนี้อยู่ในช่วงของการปิดภาคเรียนภาคฤดูร้อน จึงได้ สอนสามเณร ตั้งแต่ในเบื้องต้นก็แบ่งงานแบ่งหน้าที่ในการฝึกสอนสามเณรก็คือสามเณร ส่วนที่หนึ่งก็จะรับผิดชอบหน้าที่ในส่วนของการหล่อองค์พระ สามเณรส่วนที่สองก็จะเป็นรับหน้าที่เกี่ยวกับการตกแต่งองค์พระหลังจากหล่อองค์พระแกะเบ้ามาเรียบร้อยแล้ว ส่วนสามเณรส่วนที่สามก็จะเป็นสามเณรของการตกแต่งสีทองขององค์พระ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการได้ฝึกงานช่างของสามเณร อย่างน้อยๆแล้ว เป็นการ เรียนรู้อาชีพในเบื้องต้นและรู้จักการก่อสร้าง วัตถุประสงค์ในการก่อสร้างองค์พระในครั้งนี้ก็กล่าวได้ว่าเพื่อที่จะได้เป็นที่สักการะของญาติโยมพุทธศาสนิกชน อีกประการหนึ่งเป็นวัตถุประสงค์หลัก นั่นก็คือได้ฝึกหัดลูกๆสามเณรของวัดแช่มอุทิศในการฝึก อาชีพเพื่อไปใช้ในวันข้างหน้าได้หลังจากที่สามเณรได้ลาสิกขาออกไป ก็ขอเชิญชวนญาติโยมพุทธบริษัทร่วมบุญปูนก็ได้ทรายก็ได้ในการที่จะได้มาสนับสนุนลูกๆสามเณรในการหล่อองค์พระจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบหก องค์ ในแต่ละองค์ก็จะใช้ ปูนอยู่ประมาณหนึ่งกระสอบมาแล้วก็ขอเจริญพรเชิญชวนญาติโยมได้ร่วมบุญกันกับวัดแช่มอุทิศในครั้งนี้ได้ช่วยเหลือ และได้ให้สามเณรได้ฝึกงานอาชีพในครั้งนี้ ก็จะได้ติดต่อประสานงานได้ที่ อาจารย์เจ้าวาดวัดแช่มอุทิศ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เก้า เจ็ด เจ็ด สาม สี่ ห้า